ดูเรื่องของแรงงานต่างด้าวกันนะคะ แรงงานต่างด้าวก็เป็นจุดหนึ่งที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาในขณะนี้ด้วยนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะก็มีการแถลงข่าวนะคะเรื่องของการจับกุมคนลาว
ครับ
20 คนค่ะลักลอบเข้าเมืองผ่านนายหน้านะคะโดย เขาให้ข้อมูลคนลาวที่โดนจับเนี่ยเขาให้ข้อมูลละเอียดมากว่าเขาเข้ามายังไงลักษณะการเข้ามาเป็นยังไงเนี่ยนะคะโดยหนึ่งในคนต่างด้าวที่ถูกจับได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมค่ะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแรงงานภาคธุรกิจประมงในประเทศมาเลเซียแต่ว่าพอเกิดปัญหาโควิดเจ้าของกิจการก็เลิกค่ะเลิกจ้างนะคะแล้วก็เป็นคนดำเนินการว่าจ้างนายหน้าทั้งฝั่งมาเลเซียและฝั่งไทยเพื่อให้นำพวกตนข้ามมายังประเทศไทยโดยต้องการใช้ไทยเป็นทางผ่านกลับไปยังสปป.ลาวนะคะโดยการนั่งเรือเล็กข้ามฟากแม่น้ำโกลกมายังอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสแล้วก็จะมีรถ2คันแล้วก็รถกระบะ2คันคอยรับคนเพื่อนำคนต่างด้าวทั้งหมดมาส่งที่สถานีขนส่งจังหวัดปัตตานีจะมีนายหน้าเป็นคนดำเนินการซื้อตั๋วให้ค่ะเดินทางมาที่สถานีที่หาดใหญ่จนถูกจับกุมได้เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางถึงหาดใหญ่ประมาณ530
อืม ครับ
ริงกิตมาเลเซียนะคะทางชุดปฏิบัติการเขาก็เลยขยายผลจับกุมไปยังจังหวัดปัตตานีด้วยแล้วก็ไปเก็บข้อมูลแล้วก็ดูหลักฐานต่างๆก็พบข้อมูลตรงตามที่แรงงานต่างด้าวคนนี้ได้แจ้งจริงก็เลยเข้าดำเนินการในการจับกุมค่ะ
ครับนี่ก็น่าจะขยายไปถึงใครเป็นคนรับจ้างอะไรด้วยนะ
ค่ะ
คือ อย่างที่ทุกคนทราบนะแบบนี้เนี่ยแรงงานต่างด้าวเขาเข้ามาด้วยตนเองไม่ได้อะนะครับทีนี้มาดูอีก
ค่ะ